คุณพูดว่าอะไร นัดเดียวหนึ่งร้อยเล่ม เต็มห้าสิบนัด คุณโกหกฉันหรือเปล่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่คือหนังสือทั้งหมด เช่าคือยังมีอยู่ที่บ้าน รถมาโหลดไม่หมด มีงานคัดลอกหนังสือในภายหลัง เช่าคือยังคงคัดลอกมากอ อีกอย่างฉันก็ลอกเลียนพ่อตาของฉันด้วย แม่สามีของฉันคัดลอกเสร็จแล้ว ตอนนี้ฉันแค่คิดถึงสามีของฉัน บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกฉันว่าคุณคัดลอกจริงๆ มันเป็นความเร็วที่ฉันพิมพ์ มากเท่าที่คุณต้องการ พิมพ์เสร็จแล้วมัดใหม่นะคะ พิมพ์มันเป็นไปไม่ได้ มีคนเคยลองพิมพ์แผ่นแกะสลักมาก่อน ค่าใช้จ่ายสูงเกินไป เทมเพลตทั้งหมดจะถูกยกเลิกโดยไม่ได้ตั้งใจ และตัวเองเบลอมาก กลุ่มสีดำทุกที่ มองไม่ออกเลย คุณเด็กซื่อสัตย์ เกิดอะไรขึ้น ปรับตัวได้จริงๆ ฉันใช้การพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้ ก้อนตะกั่วขนาดเท่านิ้ว มันสลักคำเดียว แล้วก็เรียงพิมพ์อีก พิมพ์บนกระดาษขาวก่อน พิมพ์เสร็จแล้วติดตั้ง ใช่ ทำไมฉันไม่คิดอย่างนั้น การพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้ กระดานอยู่ด้านล่าง ใส่แค่ข้างบน หมึกส่วนเกิน มันถูกทิ้งไว้ข้างหลังตามช่องว่างระหว่างพันดอลลาร์ จะไม่มีกลุ่มเวทมนต์ คุณบอกว่าหุ้นนี้แบ่งอย่างไร และธุรกิจนี้ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวของคุณสามารถกินได้ ฉันถือหุ้นครึ่งหนึ่ง คุณคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแช่งยาวเจนและทั้งสี่คนคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่าบาทท่านคิดว่าเหมาะสมหรือไม่ ฉันคิดว่ามันเหมาะสม ฉันนี่มาลูกคนที่สองของลีไลยังอายมาก ถึงกับปล้นชัดต่อ อะไรห้าพันเล่ม และปล่อยให้มากเท่าที่คุณต้องการ พ่อเป็นความจริงอย่างแน่นอน นี่คือการขุดลากของครอบครัวของเรา พ่อ เป็นเด็กที่ประมาทและเดินตามทางของเด็ก ทำไมคุณยังไม่เข้าใจ ความสำคัญของสิ่งนี้ สามแสนเมตรอยู่ของที่ดินคืออะไร ราชวงศ์ของเรามีพื้นที่หลายสิบล้านเอเคอร์ ยังแย่กว่านี้อีก ฉันให้กำเนิดลูกชายที่เลอะเทอะของคุณได้อย่างไร จนถึงตอนนี้คุณยังไม่เข้าใจว่าอันไหนดีกว่า ทำไมครอบครัวของเราถึงยืนได้ หลายร้อยปีโดยไม่ล้ม ไม่ใช่เพราะหนังสือในโลกนี้ถูกควบคุมโดยเรา ทำไมคนอ่านคือคนของเรา ไม่สนใจว่าใครทำประเทศ ต้องนำกลับมาใช้ใหม่ ครอบครัวของเรา คุณไม่สามารถปล่อยให้คนที่ตาบอดกลายเป็นเจ้าหน้าที่ได้ใช่ไหม อย่าปล่อยให้เด็กคนนี้มีชีวิตอยู่อีกต่อไป อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคต ตอนนี้เราศากยมุนีอยู่บนขอบหน้าผา ถ้าคุณไม่ระวังคุณจะตกลงไปในขุมนรกที่ไร้ก้นบึ้ง เราลอบสังหารเขาครั้งเดียว ครั้งนี้เราทุกคนต้องมีส่วนร่วม อย่าปิดบังใครนะ ส่งศพทั้งหมดออกจากบ้าน นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เราส่งทหารที่ตายแล้ว สองพัน คนไปยังแต่ละครอบครัว นี่คือ หนึ่งหมื่น ติดงอมแงม มันถูกตัดสินแล้ว เราทุกคนรีบจัดการกับความตายในแคน ย้ายไปฉางอาน ซ่อนตัวอยู่ในฟาร์มนอกเมืองก่อนแล้วรอโอกาส ลาวเฟิงมีบางอย่างจะถามคุณในครั้งนี้ ฉันพิมพ์หนังสือพิมพ์จำนวนมากที่นี่ จัดให้คนจากแก๊งขอทานของคุณช่วยขาย ขายในโรงน้ำชาและร้านอาหารที่มีผู้คนพลุกพล่าน ชิ้นละสองเซน เมื่อสินค้าหมดฉันจะให้ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งร้อยถึงห้าแก่คุณ เจ้าวัวกองนี่คืออะไร ฉันยังสามารถรับเงินสำหรับความช่วยเหลือของคุณได้ไหม ฉันจะทำธุรกิจกับแก๊งขอทานของคุณเป็นเวลานาน สิ่งนี้ไม่สามารถทำให้คุณยุ่งได้ในคราวเดียว นั้นคราวหน้าก็เก็บเงินนะคะ ฟรีครั้งแรก เด็ดเดียวไม่รับเงินของคุณ โอเค ฉันจะไม่เถียงกับคุณอีกต่อไป คุณรีบจัดคนมาขายนะคะ อุ๊บปรากฏว่าศาลเก็บภาษี ทั้งหมดนี้ใช้กับคนทั่วไป เคยคิดว่าภาษีนี้จักรพรรดิเอาไปกินดื่มและสนุกสนาน คุณเห็นไหมว่าซูจองกลูกำลังจะเปิดตัวอาหารใหม่ ดันนี้คือสิบสองจาน นี้ต้องลอง โอเค หนังสือพิมพ์นี้ โอเค ให้คนทั่วไปรู้เจตนาเดิมของราชสำนัก เด็กคนนั้นทำสิ่งนี้อีกครั้งใช่ไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างมันขึ้นมาจากพระราชวังต้องห้าม ไปเรียกเด็กคนนั้นมา นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ทำไมแก๊งมาสเตอร์แฟงถึงมาที่นี่ มันเป็นแบบนี้ เพื่อนของฉันที่ช่วยคุณได้รับข่าวโดยบังเอิญ ศาสยมุนีและคนอื่นนนก็พร้อมพร้อมที่จะพิมพ์หนังสือพิมพ์ด้วย นี่คือหึง พวกเขาบอกว่าการพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้คืออะไร เราไม่ได้อ่านหนังสือและไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ ฉันคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ พังแล้วต้องพิมพ์ความผิดและป้องกันคนทรยศ ขอบคุณแก๊งมาสเตอร์แฟงที่มาบอก ข่าวนี้สำคัญมากสำหรับฉัน เจ้าชายคุณบอกฉันเสมอ พิมพ์ด้านรุกและป้องกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจัดให้มีการปลอบโยนในอดีตหรือไม่ เชียกัวกองคุณเป็นผู้ถือหุ้น เป็นลูกเขยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้ง ไม่ปิดบังเธอแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งการปลอบโยนหลายสิบครั้งในอดีต งานรักษาความปลอดภัยและความลับนี้ไม่สามารถผิดพลาดได้ ยังเก็บเป็นความลับ ครอบครัว พวกเขารู้วิธีการพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้อยู่แล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมออกหนังสือพิมพ์ด้วย ต้องมีคนทรยศในเวิร์กช็อป เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้มงวด จะมีใครรั่วไหลได้อย่างไร ทำไมมันเป็นไปไม่ได้ นั่นคือบ้านรู้ได้อย่างไร โอเคตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งนี้ ลองคิดดูว่าจะหาคนทรยศได้อย่างไร ฉันทิ้งขั้นตอนการพิมพ์นี้ไว้เบื้องหลัง กังวลว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น พวกเขาเชี่ยวชาญการพิมพ์แบบเคลื่อนย้ายได้และไม่มีประโยชน์ หมึกนั้นฉันทำขึ้นเป็นพิเศษ ไม่มีใครสามารถออกไปได้นอกจากฉัน คุณสบายใจที่จะดูแลหมึกอย่างเคร่งครัดในสองวันนี้ คนที่ต้องการขโมยหมึกเป็นคนทรยศ หรือระยะยาวฆ่าประเทศและโจมตีชนบท พวกมึงปลอกและผู้หญิง กุ้งจะรู้ได้อย่างไร น้องสาวคนที่สองปลอมตัวได้ดีมาก มีอะไรวิจารณ์ไหม ยังขอให้กุ้งชี้ให้เขาแก้ไขด้วย เป็นอะไรตราบใดที่ตาไม่บอด บอกได้เลยว่านี่คือผู้หญิง พี่สาวคนที่สองลืมหน้าที่ของเราหรือไม่ ฟาโรห์สองคนนี้เก่งกังฟู พวกเขาเป็นพี่น้องกัน พี่สาวชื่ออาเหมย ผู้เล่นชั้นนำในหน่วย ความปลอดภัยของคนงานตาบอดของคุณก็เป็นความรับผิดชอบของพวกเขาเช่นกัน ดวงตาที่คลุมเครือนี้สูง มันยากสำหรับคุณที่จะกำจัดคนงานตาบอด พึ่งไว้ชีวิตพวกเขาในครั้งนี้ คราวหน้าจะมีโทษหนัก พ่อตาไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ไม่มีฉันนี่มีหมึก พวกเขาไม่ต้องการแม้แต่จะพิมพ์หนังสือพิมพ์ ฉันรู้ว่าลูกของคุณมีแบคแคน คนเร่ร่อนนี้ควรได้รับการดูแล อย่าปล่อยให้พวกเขาต้องไป ไม่มีอะไรที่พวกเขาต้องไป ฉันยังพร้อมพร้อมที่จะขายคนเร่ร่อนเมื่อพบคนทรยศ ให้พวกเขา คุณบ้าไปแล้ว สิ่งที่สำคัญเช่นนี้สามารถขายให้กับพวกเขาได้อย่างไร พอตาคิดว่าพวกเขาจะถูกควบคุมโดยโมบันมา ยังไม่ได้พิมพ์หนังสือพิมพ์หรือหนังสือ ให้พวกเขาพิมพ์ อย่างไรก็ตามมันถูกพิมพ์ออกมาและขายให้กับชาวต้าถัง ดูเองไม่หมด ราชวงศ์ถังใหญ่ มันจะไม่ทำงานกับเราทั้งหมด จะมีเวิร์กช็อปการพิมพ์มากมายในอนาคต ปล่อยให้พวกเขาพิมพ์และฉันจะได้รับเงินหมึก มีการแข่งขัน เราเดแตงสามารถพัฒนาได้เร็วและดีขึ้น คุณรวยมาก ฉันพบสมบัติจริงๆ